อายตนะนิพพาน คือจุดหมายปลายทางของการเดินทางไกล ในสังสารวัฏ ของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ท่านเป็นต้นแบบของบุคคลผู้ถึงฝั่งแล้ว ฝั่งแห่งอมตะมหานิพพาน ได้เสวยสุขล้วนๆไม่มีทุกข์มาเจือปนเลย เพราะท่านได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้ว ไม่ต้องย้อนกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป พวกเราทั้งหลายก็ควรจะดำเนินตาม รอยบาทพระบรมศาสดา และท่านผู้รู้แจ้งเหล่านั้น จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ในสังสารวัฏอีก การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งเป็นประจำเป็นหนทางลัดที่สุด สู่อายตนะนิพพาน เพราะเป็นการเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ กายวาจาใจ ขัดเกลากิเลสอาสวะให้เบาบาง จนกระทั่ง หมดสิ้นออกจากใจได้นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย จริยาปิฎกว่า โกสัจชังพยโตทิสวา วิริยารัมพันจะเขมโต อารัตวิริยาโหทะ เอสาพุทธานุสาสนี ท่านทั้งหลาย จงเห็นความเกียจคร้านว่าเป็นภัย และเห็นการปรารภความเพียร ว่าเป็นแดนเกษม และปรารภความเพียรเถิด นี้เป็นพุทธานุสาสนี การปรารภความเพียร เพื่อมุ่งไปสู่อายตนะนิพพานนั้น เป็นคุณสมบัติที่ดี ของนักปฏิบัติธรรม เมื่อรู้จักเป้าหมายของชีวิตแล้ว แต่ยังมีความเกียจคร้าน มีข้อแม้ ข้ออ้างและเงื่อนไข ผลัดวันประกันพรุ่ง ในการที่จะฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านถือว่ายังประมาทอยู่ ชีวิตยังไม่ปลอดภัย เพราะยังเข้าไม่ถึงที่พึ่งที่ระลึก อันประเสริฐ ชีวิตของเรานั้น มีภัยรอบด้าน ตั้งแต่ถือกำเนิดในครรภ์มารดา บางคนตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือเกิดมาแล้ว ก็เจอภัยทั้งจากคน สัตว์ หรือสิ่งแวดล้อมบ้าง ต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา เพื่อรักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย เพราะฉะนั้น การจะดำรงชีวิตให้ปลอดภัยจริงๆ จึงต้องมีที่พึ่งที่ระลึก ซึ่งที่พึ่งนั้น ก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ท่านก็ซ้อนๆกันอยู่ ภายในตัวของเรานี่เอง การจะเข้าไปถึงท่านให้เป็นที่พึ่งแก่เราได้ ก็ต้องอาศัย ความภาคเพียรพยายาม ผู้รู้ถึงบอกว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร จะเข้าถึงธรรมกายภายในได้ ก็ต้องอาศัยความเพียรเหมือนกัน คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ของพวกเราทั้งหลาย นับเป็นตัวอย่างของนักปฏิบัติธรรม ผู้มีความเพียรเป็นเลิศ ท่านรักในการทำสมาธิ เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ของลมหายใจของท่านทีเดียวนะจ๊ะ ยายได้เล่าเรื่องการทำวิชา กับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ให้หลวงพ่อฟัง ว่า กว่าจะเข้าถึงพระธรรมกาย และทำวิชาได้นั้น จะต้องปรารภความเพียร และทุ่มเทกันจริงๆจังๆชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว หลวงพ่อได้ยินได้ฟังเช่นนั้น ก็เชื่อมั่นว่า คุณยายท่าน ทำได้อย่างนั้นจริงๆ เพราะจากที่ได้อยู่ ใกล้ชิดยาย และได้ศึกษาธรรมะกับท่าน ตั้งแต่ยังเป็นนิสิตที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไล่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่ายายจะอายุมากแล้ว สังขารไม่อำนวย แต่ก็ยังทำสมาธิต่อเนื่องกันมา ไม่ได้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านไม่ได้เอาความแก่ หรือความปวดเมื่อย มาเป็นอุปสรรค หรือข้อแม้ในการทำภาวนาเลย มุ่งหยุดในหยุด กลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆ เพราะการทำสมาธิ คือชีวิตจิตใจของท่าน ฝังอยู่ในเลือดเนื้อของท่านไปเสียแล้ว ทำให้หลวงพ่อเชื่อว่า ยายเป็นผู้มีความเพียรเป็นเลิศ ที่เราลูกหลานควรจะเอาเป็นต้นแบบ คุณยายเล่าให้ฟังว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ช่วงวิกฤตของประเทศชาติ บ้านเมืองผ่านพ้นไปแล้ว คุณยายก็ยังคงปรารภความเพียร ทำวิชาต่อไปเรื่อยๆยายอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ ไม่มีความรู้วิชาการทางโลกเลย แต่ความรู้ภายในที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ หยุดนิ่งนั้น เป็นสิ่งที่หาใครๆจะมาเสมอเหมือนท่านได้ยากยิ่งนัก เพราะท่านได้เข้าไปศึกษา เรื่องราวที่ละเอียดลึกซึ้ง และ รู้เรื่องราวของโลก และจักรวาล เรื่องของธาตุธรรม ทั้งที่เป็นกุศลธรรมา อกุศลธรรมา และอัพยากตาธรรมา ว่ามีการลบประสานกันมา ตั้งแต่ต้นอย่างไร แล้วก็มีความเกี่ยวพัน มาถึงตัวเราอย่างไรบ้าง ท่านก็เข้าใจได้ด้วยอานุภาพของวิชาธรรมกาย ตั้งแต่นั้นมา ใจท่านก็ยิ่งหยุดในหยุดหนักเข้าไปอีก เพื่อไปปราบพญามาร กับหลวงพ่อวัดปากน้ำ เพราะรู้ว่าต้นตอของกิเลสทั้งมวลนั้น เกิดจากพญามารทั้งสิ้น ท่านไม่นึกถึงเรื่องอะไรเลย นอกจากจะนึกว่า ทำอย่างไร จึงจะไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้น เวลาที่ยายมีอารมณ์สบาย ท่านมักจะพูดกับลูกศิษย์ใกล้ชิดว่า ยาย ยังจะไม่ไปนิพพาน ยายจะปราบมารให้ถึงที่สุด ท่านพูดอย่างนี้เสมอ แล้วก็มุ่งศึกษาวิชาธรรมกายเรื่อยมา หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านบอกว่า ต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลายนั้น คือพญามาร ซึ่งแปลว่าผู้ขวางความดี คือขวางการทำความดีของทุกๆคน อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับพวกเรา นักสร้างบารมี ก็มีผู้อยู่เบื้องหลังคือพญามาร ที่เขาคอยขัดขวาง ไม่ให้สร้างบารมีกันได้อย่างสะดวกสบาย ในพระไตรปิฎก มีกล่าวถึงพญามารไว้หลายตอน พูดง่ายๆว่า มีการต่อสู้กัน ระหว่างสองสิ่ง คือธรรมะกับอธรรม บุญกับบาป ความดีกับความชั่ว ความมืดกับความสว่าง ความไม่รู้กับความรู้ ความบริสุทธิ์กับความไม่บริสุทธิ์ ต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา โดยมีอากาศโลกขันธโลก และสัตวโลกเป็นสมรภูมิ สัตวโลกก็ได้แก่เห็นจำคิดรู้ หรือจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขันธโลกก็คือขันธ์ต่างๆของมนุษย์ และสัตว์ทั้งปวง อากาศโลกก็ได้แก่สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่อากาศภายในเชื่อมโยงกับบรรยากาศ ภายนอก เรื่อยออกไป จนครอบคลุมกับสรรพสิ่งทั้งหลาย ได้ต่อสู้กันอย่างนี้ มีเพียงสองฝ่ายเท่านั้น คือธรรมะ กับอธรรม ที่ต่อสู้กันเพื่อ ปกครองอากาศโลกขันธโลก และสัตวโลกนี่แหละ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านบอกว่า ถ้าไม่ได้ไปดับต้นเหตุ ของผู้ที่ผลิต ความทุกข์ทรมาน ทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีวันหมดไปจากสัตวโลกโดยเด็ดขาด ความเบียดเบียนจะไม่มีวันหมดสิ้นไป ท่าน มองเห็นด้วยวิชาธรรมกาย โดยธรรมจักขุ และญาณทัศนะของธรรมกาย เพราะฉะนั้น ท่านจึงมุ่งหยุดในหยุด เข้าไปสู่ภายในไม่ถอนถอยเลย ท่านยังกล่าวอีกว่าการรบกันในเมืองมนุษย์นั้น เป็นการรบที่ไม่ถูกต้อง เป็นการรบกันเองยังไม่ถูกตัวจริง ถ้าถูกตัวจริงต้องรบกับกิเลส รบกับต้นเหตุของกิเลส ซึ่งก็คือพญามารนั่นเอง เมื่อปราบมารหมดสิ้นไปเมื่อใด ความโลภความโกรธความหลง ที่บังคับสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งปวง ก็จะหมดสิ้นไป เมื่อหมดสิ้นไป สันติสุขที่แท้จริงจึงจะบังเกิดขึ้น ด้วยญาณทัศนะ ด้วยธรรมจักขุของ พระธรรมกาย ย่อมสามารถมองเห็นเรื่อยไป ตามลำดับความละเอียด ยิ่งละเอียดลุ่มลึกไปเท่าใด ก็ยิ่งเห็นกว้างขวางเท่านั้น เกี่ยวพันกันไปหมด ทั้งอากาศโลกขันธโลกและสัตวโลก เพราะฉะนั้น มีประการเดียว คือ ต้องไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เมื่อไปถึงตรงนั้นได้ จับต้นตอได้แล้ว ทุกข์ทั้งมวลก็ดับไป แต่ไปยังไม่ถึงที่สุดแล้ว ก็ยังต้องเป็นบ่าว เป็นทาสของพญามารอยู่ร่ำไป พญามาร จะบังคับให้มนุษย์ คิดไม่ดี เมื่อคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี บังคับขันธ์ห้าของมนุษย์ ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ตรึงเอาไปติดในสิ่งไม่ดีบ้าง แล้วก็บังคับอากาศโลก เช่นฝน ไม่ให้ตกต้องตามฤดูกาล บังคับเศรษฐกิจให้ตกต่ำ ให้เกิดข้าวยากหมากแพง แห้งแล้ง เกิดการลบราฆ่าฟันกันเอง เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นต้องไปถึงที่สุดแห่งธรรมจึงจะชนะได้ ตลอดชีวิตของคุณยาย ท่านจึงทำความเพียรอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน เพื่อจะไปปราบมาร ในการทำวิชาสมัยก่อนโน้น ไม่ว่ายามปกติ หรือในยามสงครามโลก ดังที่หลวงพ่อได้กล่าวมาแล้วว่า มีการแบ่งกันเป็นผลัดๆและนั่งติดต่อกันตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคุณยายแล้ว แม้ว่าจะถึงเวลาหมดหน้าที่ ของท่านในช่วงนั้น ท่านก็ยังไม่ยอมลุกออกจากที่นั่ง หากแต่ยังคงนั่งร่วมกัน กับผลัดต่อไปอีก ครึ่งชั่วโมง ทั้งนี้เพราะเป็นช่วงเวลาที่ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านซักถามธรรมะกับหัวหน้าเวรคนใหม่ แล้วก็จะถ่ายทอดความรู้เพิ่มเติมให้ คุณยาย จึงต้องคอยรองรับความรู้ ช่วงนั้นไปอีก นั่นก็หมายความว่า ถ้าคนอื่นนั่ง6 ชั่วโมง คุณยายก็จะต้องนั่ง6 ชั่วโมงครึ่ง เป็นอย่างนี้สม่ำเสมอ เพราะยายจะเข้าก่อนออกทีหลังเสมอ คุณยายนั้นเป็นหนึ่งในนักรบกองทัพธรรม ที่ต่อสู้กับพญามารด้วยจิตตานุภาพ ด้วยธรรมาวุธ คือวิชาธรรมกาย อาศัยบุญญาฤทธิ์ที่เกิดจากอานุภาพของวิชาธรรมกาย ต่อสู้กันตลอดเวลา กลางวัน6 ชั่วโมง กลางคืน6 ชั่วโมง ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในสมรภูมิรบ จนกระทั่ง หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเห็นแล้วว่า คุณยายนั้นมีฤทธิ์มีอานุภาพ มีความเพียร มีกำลังใจที่เข้มแข็ง แม้จะทำความเพียรจนกระทั่ง ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ผายผอม แต่ทั้งดวงตา และดวงใจของท่านก็ยังคงเด็ดเดี่ยว ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น ท่านถึงกับเอ่ยปาก ชมคุณยายว่า ลูกจันนี่หนึ่งไม่มีสอง คำชื่นชมที่ยายได้รับในครั้งนั้น นับเป็นเกียรติประวัติชีวิตอันงดงามของคุณยาย แต่ท่านก็ไม่ได้ลิงโลดใจ ยังรักษาภาวะปกติ และหมั่นทำความเพียรเรื่อยมา เพราะฉะนั้น เมื่อลูกๆได้รับฟังแล้ว ก็ให้มัน ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ปรารภความเพียรกันให้มากๆจะได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานยาย ที่อยู่ในโอวาทของท่านกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกๆทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐี ผู้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูงท่านได้บรรลุ ก็ขอให้ลูกทุกคนได้บรรลุธรรมนั้นด้วย ให้ทุกท่าน เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่งตลอดไป มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ